มาถึงมืดเลยนะคะ
จะบอกว่า หนาวมากทุกคน
ที่นี่คือเงียบมาก เขางดใช้เสียงตอน4 ทุ่มอะ แล้วตอนนี้มัน 3 ทุ่ม 53แล้วบ้านเรายังไม่ได้กินข้าวเลย ลองดูดิ นี่ มาถึงหมอกเต็มๆเลยอ่ะ
Kao Pai Kab Green
Kao Pai Kab Green ชอรี่ ชอรี่
สตรอเบอรี่
ใส่ลุง
เอาใส่ลงโอเค
จะเอาอันนี้ หาขอบคุณขอบคุณ
Yes
ได้
โดนหนีบนะ เดี๋ยวโดนหนีบนะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะไปกันที่ เวียงป่าเป้าออโต้แคมป์นะคะ ตอนนี้เป็นเวลา7 โมงเอ้ย7 โมงอะ 17:43 นาทีนะคะ เรายังไม่ออก ไปไหนเลย ยังอยู่ตัวเมืองเชียงรายอยู่นะคะ เราเดินทางจากตัวเชียงรายนะคะ ไปที่เวียงป่าเป้าออโต้แคมป์นะคะ ใช้เวลาเดินทางอยู่ประมาณตาม map นะ
มุ่งหน้าทางตะวันตก แล้วกลับรถ
ตาม map นะ จะใช้เวลาอยู่ประมาณ1 ชั่วโมงกับ 28 นาทีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เราจะไปไหนคะ
ไปกำเตน
ที่ไหนคะ
ที่ ตามแขน
ค่ะ
และก็มีตุ๊กตาที่อยากไปด้วยนะคะ
<laughs>
นี่ค่ะมีด้า
มีตุ๊กตาอะไรคะ
และ มี ตุ๊กตาแซนต้าค่ะ
ซานต้า
มันมีปากและตาและคิ้ว
ค่ะ
และปาก และขนด้วย จิกาเบลจิกาตอพีดาตุ๊กตาจิกาเบลจิกาเบลจิตาอาโลเว โอบาพายชูลาเฮ้ Happy birthday to you
กี่โมง6 โมงนะ ยังไม่ถึงไหนเลยทุกคน ยังอยู่ที่เดิมอยู่นะคะ
สีม่วง
ไม่
เหลือง
กินอะไรคะ
ลูกอม
ลูกอม
นี่ก็คือลูกอมช่อง
พี่หลับเลยอ่ะ พี่หลับ
พี่ยังไม่ได้เหรอ
ตลาดไวหมดหรือยัง
ยัง
ก็อย่าลืมนะข้าวนึ่งนะคะ
ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวหนูไม่มีข้าวกินนะคะบอก ตอนนี้เรามาถึงออโต้แคมป์แล้วนะ มาถึงมืดเลยนะคะ ตอนนี้เป็นเวลาประมาณ1 ทุ่มครึ่งค่ะไปกินไป ไปเดินมาเดินตามแม่มา เดินตามแม่มา
ได้นะคะ
ค่ะตอนนี้เราถึงแล้วนะคะ
ได้นะคะ
ก็ ลูกค้าไม่ได้เยอะมากนะคะ กำลังดีเลย ใครที่หนีขึ้นดอยนะคะ มาอยู่กับเราก็ได้นะ อันนี้คืนวันที่31เลยนะ วันสิ้นปีนะคะ อ๋อมาเร็วมาหาแม่จ๋าแล้ว เอาตรงนี้ไหมใต้ต้นไม้นี่ไหม ลุงซานต้าอยู่ตรงนี้มาเลย มันไก่ไหมก็เธอ
ครับ
เอามาแล้วเอาตามแม่จ๋ามาค่ะ
ก็เดี๋ยวมันจะมีเอารถเข้ามาได้แค่ตรงช่วงตรงนี้
นี่คือใครนะ
อ๋อฟังทางนี้
ใช่ได้
ก็
จุดต่อไฟอยู่ตรงไหนคะ
ตรงตู้ที่เลยครับ
อ๋อตรงตู้ได้เลย
จะมี
จะเอาใกล้น้ำเลยเหรอพ่อ
ตรงนี้ผมยังไม่แนะนำ
อ๋อใช่ไง ตรงใต้ต้นไม้นี่ก็ได้เนาะ
เนี่ยเอาก่อน
นี่เหรอหรือก้าวไง
มันจะมีทาง
อ๋อ อ๋อขี่รถมาเพ่ได้ อ๋อโอเค โอ้ยหนาว
หนาวครับ
เฮ้ยเย็นเลยหรือว่าตรงนู้นได้ไหมคะ
ตรงไหนเอ่ย
นู่น
ได้ตอนนั้นมันจะเป็นระเบียงนะฮะมันจะเป็นกลางเต็นท์หมดเลย
ค่ะ เอาปุ่นก็ได้ตรง เดี๋ยวฉันไปรอปุ่นนะเธอถอยรถมาเนอะ โอ้ยแม่จ๋าหนาว แม่จ๋าต้องหาเสื้อแขนยาวใส่ แต่พี่เจ้าของดูแลดีมากเลยนะ แต่ว่า เธอ
ที่มันไม่มีป่า
อย่าบอก
น่ากลัว
อย่าบอกว่าหนาวมาก
มันมี
โอ้ยแม่จ๋าหนาว
มากนี่มีคม
จะเอาตรงนี้แหละ
สู่ต้อนรับสู่ปาร์ตี้ของเรา
ยินดีต้อนรับสู่การเต้นของเราค่ะ
เราปู
ล็อกอะไรนะคะ อุ้ย
โอ้แว่นตา
ไหนแว่นตาไหน
แว่นตาอยู่ในนี้
มันคือแล้วก็ใส่ อยู่ได้ไหม
กรอบ มันคือแค่กรอบต่างหากอะ
ตอนนี้เป็นเวลาประมาณ 3:53 น.นะคะ เราเพิ่งแบบกางเต็นท์ทำอะไรเสร็จเนาะ เสร็จนั่นเสร็จนี่เสร็จเรียบร้อยแล้วมาถึงดึกนะคะ มาถึงประมาณ เกือบ2 ทุ่ม แล้วก็ ที่นี่คือเงียบมาก มี 1 2 3 4 5 6 หลังนะคะ ที่มากางอยู่นะคะ มี 6 หลัง แล้วก็ เหมือนเขางดใช้เสียงตอน 4 ทุ่มอะ แล้วตอนนี้มัน 3:53 แล้วบ้านเรายังไม่ได้กินข้าวเลย ทำไงดี เรายังไม่ได้กินข้าวกันเลยนะคะ จะพยายามแบบเสียงเบาที่สุด แต่ก็ เด็กๆอะเนาะ ไม่รู้ว่าจะคุมเสียงได้ขนาดไหนนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้า เราจะถ่ายบรรยากาศที่ร้านให้ดูนะคะ ร้านค่อนข้างกว้างเลย แล้วก็ห้องน้ำไปดูมาแล้วสะอาดสะอ้าน ห้องน้ำคือแบบดีมากทุกคน เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าจะพาไปดูนะคะ แต่ตอนนี้ขอกินข้าวก่อน หิวมาก 4 ทุ่มแล้ว กำลังจะได้กินข้าวนะคะ
3, 2, 1.
Happy, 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 happy,
นี่คือคนนี้หน่อย
happy, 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 happy,
มา กินมา นี่ไปขี้ดีกว่าไหม
ไม่ ดุใช้ดี
เหม็นสิตัว
ไม่ ดีไม่เลยค่ะ
Good morning ค่ะทุกคน ตอนนี้ประมาณ 7:30 นะ จะบอกว่าหมอกแบบ สวยมากเลย นี่ อันนี้คือหมอกเต็มๆเลยอ่ะ โอ้ ไม่คาดหวัง เท่ากับไม่เสียใจนะคะ เราไม่ได้คาดหวังว่าเราจะเจอหมอก เพราะว่าที่นี่เราไม่ได้ขึ้นดอยนะ มันเป็นตัวแบบเข้าตัวอำเภอเวียงป่าเป้านะ แบบ ไม่ได้ปกติเราขึ้นดอย เราจะไปแบบ ไปเจอทะเลหมอกอะไรเงี้ย เราแทบไม่เจอ แต่ว่าอันเนี้ยเราเจอหมอกแบบจังๆเลย มาถึงลานเลยอะ เดี๋ยวจะบอกว่าหนาวแบบสุดๆไปเลยนะ ตอนนี้ 7:40 ไม่ถึงอะ 7:30 นี่คือ ลานกางเต็นท์นะ จุดบริเวณนั้นคือเป็นจุดที่เรากางเต็นท์กันนะคะ แล้วแบบลานเขาแบบกว้างมากทุกคน อันนี้คือจะติดริมน้ำฝั่งนี้ฝั่งที่เรากางอยู่ ก็ กว้างไปถึงโน่นเลย ตรงนู้นก็ได้นะ ห้องน้ำมีหลายจุดนะคะ โอ้โหบรรยากาศแบบสุดๆเลยอ่ะ ตรงต้นไม้ แต่จะบอกว่าหนาวหนาวไม่แพ้บนดอยเลยนะ ไอ้เย็น เย็นจริงๆเหมือนเราหนักเหมือนกันนะ เห็นไหมคะ น้ำมันขึ้นมา ไปดู อันนี้คือจะติดลำน้ำนะ ลำห้วย จริงๆตรงเนี้ยกางได้เหมือนกันนะ แต่ว่า โดนเขาโดนน้ำท่วมไปกำลังฟื้นฟูนะคะหญ้ายังไม่ขึ้นนะ นี่ โอ้โห สวยนี่
หนูข้าและฉลายหลูบ่า
ทางนี้ไปทางไหน
หนูอยากเล่นสนาม
ตรงนี้จะมีสนามเด็กเล่นนะคะ แต่ว่าเหมือนพี่เขาเมียไม่ได้เปิดให้เล่นเนาะ เมื่ออ่านในเพจเขาบอกว่าเดี๋ยวรอปรับปรุง
อันนี้คือสนาม
รอปรับปรุงก่อนนะคะ เพราะว่ารอบที่เราโดนน้ำท่วมหนัก
ไปสำรวจดูเหรอ
ค่ะสำรวจแผนที่ค่ะ
แม่ไปสำรวจตรงนู้นกัน
ไป
สำรวจตรงนี้
ไปค่ะ
จะถึงแล้วทางนี้ทางนี้
ทางนี้มีอะไรคะ
ตอนนี้ถูกแล้ว
ถูกแล้ว นี่นะ นี่สนามกว้างๆเลยนะคะ ตรงนี้ก็สามารถกางได้เหมือนกันนะคะ ที่สังเกตก็คือจะมีจุด ต่อไฟให้ทุกจุดเลย นู่นน่ะ ถ้าใครเห็นนะอยู่นู่นใต้ต้นไม้ เห็นไหม
มาเร็วค่ะแม่
นี่ ก็จะมีจุดต่อไฟให้ทุกจุดเลยแสดงว่าจุดแถวนี้ก็กางได้เหมือนกันนะคะ นี่ห้องน้ำมีหนึ่งจุดเนาะ แต่เหมือนตอนนี้ปิดปรับปรุงอยู่นะคะ หมอกแบบยังหนาอยู่นะทุกคนดูดิ
ชอบหมอจริงๆ
หมอกแบบ สวยมาก เฮ้ย
ไปไหน
ไปดู
พ่อดูไหนอ่ะ
นี่ไง นี่นะจะติดถนนเลยนะคะ ตอนนอน
จะถึงแล้ว
ก็คือ เราจะได้ยินเสียงรถนิดหน่อยไม่ดังมากนะคะ ก็พอรับได้เนาะ โอ้เขามีหลายโซนเลยนี่มีโซน private ด้วยนะ
พ่อทางนี้
ไม่ได้ อันนี้จะเป็นโซน private เนาะ
ทำไมอ่ะ
มีคนอยู่ค่ะเด็กไม่ค่ะ
ทำไมอ่ะแม่ บ้าพ่อ
โอ้โหดูหมอกซะก่อน
พ่อ พ่อพ่อพ่อดี นี่ไหนบ้าพ่อพ่อ
นี่นะคะ นี่ทางลง อันนี้ติดถนนเลย ติดกับวัด
พ่อพ่อ
อะไรวัดปงเหนือนะคะ
พ่อ
แล้วก็ขี่ลงมาตรงนี้นะ
ป้าป้าป้า
ถ้ามาจากทางเชียงรายนะคะ จะอยู่ขวามือ
ป้าป้าป้า
ป้ายจะอยู่ตรงนี้นะทุกคน
พ่อ
ป้ายจะอยู่ตรงนี้ อันนี้ถ้ามาจากทางเชียงรายนะคะ ขวามือ ถ้ามาจากทาง เชียงใหม่จะอยู่ซ้ายมือนะคะ ขี่ลงมาตรงนี้ ณตอนนี้นะเหมยลงอยู่นะทุกคน เนี่ยหัวเปียกเลยเนี่ย เฮ้ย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  อย่านะ เบรกด้วยสิ เบรกด้วยสิ จะไปไหนคะ ไม่จะทำกับข้าว หิวข้าวแล้วนะ8 โมงแล้วนะ ตามัน
ตรงเนี้ย
ก็ตาไง
ตรงเนี้ย
มันจะกินมาม่าเหรอคะ มันจะ กินหมูทอดไหมเอ่ย ห้องอาบน้ำนะคะ
เย้
จะมีเครื่องทำน้ำอุ่นเนาะ
เย้
มีฝักบัวให้นะคะ แล้วก็ โอเคนะ ห้องน้ำแบบดีมากเลยทุกคน จะมีชั้นวางของให้นะคะ แล้วก็ที่ห้อยเสื้อผ้านะคะ ห้องน้ำจะมี อยู่ห้องอาบน้ำจะมีอยู่3ห้องนะคะ ฝั่งผู้หญิงนะ แล้วก็ห้องน้ำ3เหมือนกันนะคะ ที่นี่มีไดร์เป่าผมให้ด้วยดีมากเลย
ที่เป็นบนของหนูอ่ะ อยากได้น่ากลัวจัง ไปผ่านนี้ดีกว่า
ทีนี้ก็โดดแรงไป
อะไร แม่ผีชั่วเต็มเลย
ได้ไหมคะ
ผีเสื้อมาพัดไทยหาผู้สาวแม่เต็มเลย
ค่ะ